เขาก็เลยเลี่ยงเป็นขอพรบขุดดินถมดิน
อืม
ปีสี่แปดมั้งอืม
ครับใช่ ของสมัยพ่อแกแล้วไม่ให้มาตลอดใช้ต่อ
อืม
แล้วแล้วต้องต่อทุกปีไหมฮะ
ต้องต่อทุกปีครับ
สมมุติว่าทางแม่คงเนี่ยเขาไม่อนุญาต
ต่อให้ ถ้าต่อให้ ก่อนจะต่อเนี่ยเราต้องไปร้องครับไม่ให้ต่อชาวบ้านลงชื่อร้องถ้า
ทำแล้ว ทำแล้วเลย
ถ้า อบตแม่คงต่อเนี่ยก็มีความผิดเพราะว่าพอเจอผู้ร้องแล้วต้องตรวจสอบ ที่เขาเอาทรายกอง เนี่ยที่เขาเอาทรายกอง เขาขุดแถบนี้เอากองแถบนี้ขุดแถบนี้เอากองเนี่ยที่เขาเอาทรายกอง
ยกไปยกมา
มันตัดมั่วเห็นไหม เออให้ท่านให้กองช่างปีนออกมาดิ แป๊บเดียวเนี่ยห้านาทีก็ได้แล้วเอามาดูใหม่เอามาซ้อนมาดูเทียบเคียงกัน
ของเขาเนี่ย นี่วัดทองคำเนี่ยหลังคาแดงนี่แหละวัดทองคำ
เนี่ยก็น้ำปัจจุบันมันมาทางนี้
อืมมันเปลี่ยนทางน้ำเนี่ยใช่ไหม
มันเป็นทางน้ำเพราะมันเอาทรายกองไว้บนนี้
อ๋อ
ถ้าผ่านมาจะเห็นสแลนนะมันเริ่มกั้นขึ้นมา
อ๋อ
ฝั่งเนี้ย
เดี๋ยวนี้นะ
แล้วมาน้ำแทงนั่นแหละ
ปัจจุบันนะเดี๋ยวนี้
อันนี้ทำไมตรงนี้เป็นดอนได้ยังไงพอทรายกองตรงนี้ปุ๊บมันมูลขึ้นมาเรื่อยๆเวลาทรายมาจากตรงนี้มันก็มูล
ยื่นให้เจ้าท่ายัง ยื่นแล้วเนาะ
มูลมูลตอนนี้
ยื่นยื่นเมินหรือยังครับ
ตรงนี้ต่ำกว่ามันก็ไหลมาเดี๋ยวตอน เจ้าท่าเลี่ยงบาลีปล่อยให้เขา ไอ้ฝั่งนี้ให้ใช้มาตราเก้าทั้งทั้งที่ข้อเท็จจริงนั้นมันใช้มาตราเก้าไม่ได้เพราะว่า มันประกอบการดูดทรายขุดทราย เนี่ยต่อไปเนี่ยเอาเรือดูดละแต่นี่หมดเลย